งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่างานอื่นๆกล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่าครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศสังความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระประมินทร,รมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส9ตุลาคมพุทธศักราช2516ให้สิทธิ์ถึงฟังด้วยแรงวังแรงศรัทธาเหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาทีฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมยาคาราชกา ได้ทำพาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย กลับทำคำใจภากภูมิในเกียรติยศสักศีจะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตังมต้งใจจะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดีมอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดิน ัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำ ได้ทำพาระหน้าทีส่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอ่อหลวงแห่งไทยจะเดินตามรอยเท้าของพอด้วยความตั้งใจจะเตมเต็มความหมายข้าราชการที่ดีมอบชีวิต คงเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทยสูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคนต้องพิสูจน์ว้าตนได้ทำอะไรด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณ หกสิบปีเพียงพริบตาหน้าใจหายเหล่าเรือจ้างต้องวางภายไว้ที่ท่าเฝ้ามองสิทธ อยู่ตรงนี้ไม่ไกลตายังส่งต่อความห่วงหาปรารถนาดีขออัญเชิญปวงเทพไทยมาปกป้องจงคุ้มครองทุกโรคภัยให้หายหนีให้กเกษียณเป็นกเกษมเปรมฤดีมีชีวีที่เป็นสุขทุกคืนวันจะเดินตามรอยเท้าความก่อ,อด้วยความตั้งใจ